อาฏานาฏิยปริตตังนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในบทสวดภาณยักษ์นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแปล นะครับ แปลบทพระปริตรนี้เป็นภาษาไทย นะครับ เนื่องจากหลายๆคนเนี่ย กลัว กลัวบทสวดภาณยักษ์กัน เพราะว่าคิดว่าบทสวดภาณยักษ์เนี่ยจะเข้าไปไล่ผีหรือเข้าไปไล่สิ่งไม่เป็นมงคลในตัวเอง ก็แบบบางคนยังกลัวที่จะรับไม่ได้ในเรื่องพวกนี้อะไรอย่างนี้นะครับ คือประมาณว่าแบบว่าถ้าเกิดสวดไปแล้วหรือว่าใครมาสวดใส่อาจจะมีอาการของขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าทรงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เกรงว่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดมาตีความและทำความเข้าใจความหมาย ของท่านที่ท่านกล่าวไว้จริงๆในบทสวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแปลให้ฟังเลยนะครับ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้มีพระจักษุมีพระสิริ ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูสพุทธเจ้า ผู้ทรงชำระกิเลสมีความเพียร ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันธพุทธเจ้า ผู้ทรงย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนพุทธเจ้า ผู้ลอยบาปไปแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้พ้นพิเศษแล้วในธรรมทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธเจ้า ศากยบุตรผู้มีพระสิริ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดได้ทรงแสดงธรรมนี้อันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อันหนึ่งพระพุทธเจ้าเหล่าใดผู้ดับแล้วในโลกทรงเห็นแจ้งแล้วตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ส่อเสียด เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความคั่งคล้าม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้เป็นโคตมะ ผู้ทรงเกื้อกูลแก่ทวยเทพมนุษย์ ผู้ทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความคั่นคล้าม ข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธเจ้า โคตมะ ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ข้าพเจ้าขอน้อมนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ซึ่งได้อุบัติแล้ว คือพระตัณหังกรผู้กล้าหาญ พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ พระพระสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลก พระทีปังกรผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกฏัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมาณะผู้เป็นธีรบุรุษมีผ้าไทยงาม พระเรวตะผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมัทสีผู้อุดมด้วยในหมู่ชน พระปทุมะผู้ทำให้โลกสว่าง พระนารทะผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปตุมุตตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสีผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะผู้ประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลาย พระปุตสะผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระวิปัสสีผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิกขีผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภูผู้ประทานความสุข พระกุกุสันทัสสะผู้นำสัตว์ออกจากกันดารคือกิเลส พระโกนาคมนะผู้หักเสียซึ่งศึกคือกิเลส พระกัสสปะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ พระโคตมะผู้ประเสริฐแห่งหมู่ศากยราช พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดีเหล่าอื่นก็ดีเหล่าหลายร้อยโกฏ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นทั้งหมดเสมอกัน พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีฤทธิ์มาก ล้วนประกอบไปด้วยทศพลญาณ ประกอบด้วยเวสารัชญาณ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนตรัสรู้แล้ว ซึ่งอาสถานอันอุดม พระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นผู้องอาจไม่ครั่นคร้าม บรรลือสีหนาทในบริษัททั้งหลาย ยังพรหมจักรให้เป็นไป อันใครๆยังไม่เคยทำให้เป็นไปในโลก พระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นประกอบด้วยพุทธธรรมทั้งหลายสิบแปดเป็นนายก ผู้ประกอบด้วยพระลักษณะสามสิบสองประการและทรงอนุพยัญชนะแปดสิบ มีรัศมีอันงามเป็นมณฑลข้างละวา พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนเป็นมุนีอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนเป็นพระสัพพัญญู ล้วนเป็นพระขีณาสพผู้ชนะ มีรัศมีมาก มีพระเดชมาก มีพระปัญญามาก มีพระกำลังมาก มีพระกรุณามาก เป็นนักปราชญ์ นำสุขมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นเกาะเป็นที่พึ่งเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่ต้านทานและเป็นที่เร้นของสัตว์ เป็นคติเป็นเผ่าพันธุ์เป็นที่ยินดียิ่ง เป็นที่ระลึกและทรงแสวงหาผลประโยชน์ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนเป็นเบื้องหน้าของสัตว์โลกและเทวโลก ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงเกล้า และขอวันทาผู้เป็นบุรุษอันอุดม ขอวันทาพระตถาคตด้วยวาจาและใจ ในที่นอนก็ดี ในที่นั่งด้วย ในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วย ในการทุกเมื่อ พระพุทธเจ้าผู้ทำความระงับจงรักษาท่านให้สุขในการทุกเมื่อ ท่านพระพุทธเจ้าทรงรักษาแล้ว จงเป็นผู้ระงับ พ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง ท่านจงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วยเทอญ ด้วยสัจจะด้วยศีลและด้วยกำลังแห่งขันติและเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น แม้คุณธรรมเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและความสุข คนธรรมทั้งหลายมีฤทธิ์มากที่อยู่ในด้านทิศบูรพา แม้คนธรรมเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและด้วยความสุข เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากอยู่ในด้านทิศทักษิณ แม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและด้วยความสุข นาคทั้งหลายมีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศปัจฉิม แม้นาคทั้งหลายเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและด้วยความสุข ยักษ์ทั้งหลายมีฤทธิ์มากอยู่ในด้านทิศอุดร แม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและด้วยความสุข ท้าวทัตตรสผู้อยู่ประจำทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกผู้อยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจจิม ท้าวกุเวรอยู่ประจำทิศอุดร มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นเป็นผู้มียศรักษาโลก แม้มหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและด้วยความสุข เทวดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก ซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดี สถิตอยู่ในการพื้นดินก็ดี แม้เทวดาและนาคทั้งหลายเหล่านั้น จงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคและด้วยความสุข ที่พึ่งอันอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านหรือเรา ที่พึ่งอันอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านและเรา ที่พึ่งอันอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านและเรา รัตนะอันใดอันหนึ่งในโลกมีมากมายหลายอย่าง รัตนะที่เสมอพระพุทธรัตนะย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านและเรา รัตนะอันใดอันหนึ่งโลกมีมากมายหลายอย่าง รัตนะที่เสมอพระธรรมรัตนะย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านและเรา รัตนะอันใดอันหนึ่งในโลกมีมากมายหลายอย่าง รัตนะที่เสมอพระสังฆรัตนะย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านและเรา เพราะทำความเคารพพระพุทธรัตนะอันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ เป็นประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าขออุปัทวะทั้งหลายจงพินาศไป ขอทุกข์ทั้งหลายของท่านและเราจงสงบไปโดยสวัสดีเถิด เพราะทำความเคารพต่อพระธรรมรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ สำหรับระงับความกระวนกระวายด้วยเดชแห่งพระธรรม ขออุปัทวะทั้งหลายจงพินาศไป ขอภัยทั้งหลายของท่านและเราจงสงบไปด้วยสวัสดีเถิด เพราะทำความเคารพซึ่งพระสังฆรัตนะอันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ ควรค่าแก่การบูชา ควรแก่การต้อนรับ ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ ขออุปัทวะทั้งหลายจงพินาศไป ขอโรคทั้งหลายของท่านและเราจงสงบไปโดยสวัสดีเถิด ความจันไรทั้งปวงจงบำราบไป โรคทั้งหลายทั้งปวงของท่านจงหายไป อันตรายอย่ามีแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ เป็นปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ สาธุ สาธุ สาธุ